เช้าอูเราจะมาทดสอบกันนะคะว่าหลังจากที่ ทานดื่มชาค่ะของสูตรพระคุณเจ้าเพจวัดคีรีวงศ์นะคะใบมะกรูดแก่เก้าต้มน้ำสามแก้วเคี่ยวให้เหลือหนึ่งแก้ว ลองดูนะคะหอมมากมาเช็คความดันก่อนทานกันนะคะ
ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัว คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิเมตรปรอท
หนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวบน
ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัว คือ เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจ คือ แปดสิบสอง ครั้งต่อนาที ค่าความดันโลหิตของคุณปกติ
เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าหลังจากที่วัดเสร็จแล้วแล้วเราเราไปดื่มสักหนึ่งแก้ว เดี๋ยวจะมาลองวัดใหม่นะมนุษย์หัวทดลองลองดูเลยค่ะปล่อยให้เย็น เอ้ยอุ่นๆนะคะลองมากินดูนะคะหนึ่งแก้วเมื่อกี้ไปวัดความดัน before แล้วเดี๋ยวดู after นะ เสกยาก่อนนะคะนี่นะคะขอได้คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอาจารย์หมอชีวกโกปรพัฒน์ และองค์เทพที่เรา ทั้งหมดนะคะขอให้เสกเป็นยาวิเศษกินแล้วทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยจะได้มีสังขารไปบำเพ็ญบุญต่อจนกว่าจะบรรลุนิพพานนะคะ สาธุยิ้มแล้วก็ดื่มนะคะ อ๋อเหมือนกินต้มยำรสชาติไม่ยากเท่าไหร่ อันที่สอง
เขาเรียกว่ากั้นใจกินนั่นน่ะ
อืม นะคะเนี่ย คำที่สาม อืมก็อร่อยดีนะเหมือนกินต้มยำเลยเพียงแต่ว่าขาดตะไคร้ไปมั้งขาดตะไคร้กับขานิดเดียวเดี๋ยวไปเช็คกันนะคะความดันเท่าไหร่เช็ค
นา
ไม่เป็นจนหาย แต่ว่าอะไรก็ใครก็ไปเก็บมา <coughs> แต่ผิดจากบ้านเขาแล้วมั้ง
ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ
โอ้โห
บ้านยายชีข้างๆไอ้บ้านยาย
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
เด็กทิศ
มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัว
ตรงข้ามมาบ้านยายอ่ะ
นี่นะคะ
คือ แปดสิบ
อืม
สิบ
มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจ
แปดสิบสาม
คือแปดสิบสาม ครั้งต่อนาที ค่าความดันโลหิตของคุณปกติ
บ้านยายนั่นแหละ
โอเคนะคะ
บ้านยาย
ลองดูนะ เป็นการทดลองดูนะคะว่าเป็นยังไงกันกราบขอบพระคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากเพจวัดคีรีวงศ์ นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ ค่ะ น้ำต้มใบมะกรูดเก้าใบแค่นั้นนะคะเช้ากับเย็น
ต้องสองพันสี่อ่ะ
เออ
ขอบคุณเจ้าของใบมะกรูดนะคะ แม่หนึ่งจัดมา ยายรจนาจัดให้ ขอบคุณค่ะ อายุวโนสุขังพรัง